สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เรามาทำคลิปอะไรคะเด็ก
ทำคลิปค่ะ
ทำคลิป
สวนค่ะ
ทำคลิป
สวน
เอิ่มดูสวนค่ะ
ๆอ่าดูสวนหน้าบ้านนี่ ปั๊บ
มีบุญมี
อ่ามีพี่บุญมีด้วย
ทำไม ปิดป้ายทะเบียนเอ้ย
อ่าค่ะ
ปิดป้ายทะเบียนรถก่อน
ต้นเคลผมเรียบร้อยหมดแล้วครับ สู้หนอนไม่ไหวครับ ตอนนี้ เหลือแค่ตำลึงครับที่มันขึ้นกับผักบุ้ง ก็ไว้ต้มมาม่าครับ อันนี้ต้นอะไรครับพี่ว่า
ไหนคะ
นี่
ต้นเอ่อ อะไรนะ
ต้นอะไรนะน้ำอิง
เตยเตยเอ้ยไม่ใช่สิ
นี่ครับสวยมากสวยมาก
ต้น
เป็นเหมือนใบเตยอะค่ะ
ต้น ต้น
ไม่ใช่ใบเตยค่ะมอนสเตล่า
มอนสเตล่ากับต้นไม้เท้า
อ่าค่ะ มอนสเตล่าอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ครับ อันนี้แปดร้อย ส่วนต้นนี้สองร้อยห้าสิบ ซื้อมาจากต้นเล็กๆเลย
ว่าอะไรหรอ
นะคะบุญมีเข้าต้นไม้
อ่าพี่บุญมีก็อยากมาดู มาดูสวนเราพี่บุญมี
แล้วเปิดถ่ายบุญมีหน่อย
อืมค่ะอ่ะ
บุญมีเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับปันตา
เป็นเพื่อนบ้านของน้องปันตาอันนี้คือต้นอะไรคะ อ่ะเด็กๆอันนี้ง่ายๆเลยอ่ะอันนี้ต้นอะไรคะ
แต่บ
หืม เนี่ย
เท่าไหร่อ่ะ
กะอะไร
ก็กระท้อนเหรอ
กะเพรา
กะเพรา
อ่าเรามีกะเพราด้วย
ที่ตัวนี้ก่อนนะ
อันนี้เสม็ดแดงครับเตรียมเอาไปลงลำปาง อันนี้ต้นมะนาว
ต้น มะนาวค่ะ
มะนาวรู้จักใช่ไหมคะ
ค่ะ
รู้จักค่ะ
เห็นไหม
มะนาวที่มันเปรี้ยวๆอ่ะ
มะนาวต่างมดมนุษย์ต่างดาว
แพม อันนี้ผมก็เพาะต้นไม้ไว้ครับปักชำต้นละมุดลองทดลองดูครับ แล้วก็ที่แตกอยู่ตรงนั้นก็คือ
ใช่ค่ะ
เหลืองปีดีอาทรครับ
ค่ะป้าค่ะแล้วไส้เดือนไส้อั่วหายไปไหนหรอคะ
อันนี้พริก ไส้เดือนเราก็เลี้ยงไว้อยู่ค่ะ
เฮ้ย
อันนี้ต้นมะรุมครับนี่ครับเล็กๆนี่
หมายถึงไส้อั่วค่ะ
<laughs> ค่ะ อยู่นู่นอยู่ข้างหน้านู่น
อ๋อไส้อั่วค่ะ
ค่ะ อันนี้สะเดาก็เตรียมเอาไปลงลำปางครับสะเดามัน
อยู่ที่เซเว่นเหรอคะไส้อั่ว
ไส้อั่ว นี่ต้นกันเกา
กันเกาเนี่ยเกาอ่ะ
เออไม่ใช่คันแล้วเกาอันนี้ต้นกันเกา
กันเกา กันเกา
หนูมีชื่อ
อันนี้บอนครับ
ชื่อที่ หนูมีชื่อ
บัน
ชื่อเด็ก
บันทองอ่ะ
ชื่อเพื่อนที่โรงเรียนชื่อกันค่ะ
ชื่อกันใช่ไหมคะ อันนี้จามจุรี หรือต้นฉำฉาเนี่ยนะครับนี่มีต้นพริกซุ่มอยู่ตรงนี้ครับ ต้นเบิ่มเลยครับ
กินดับเลยตาอย่าหักนะ
นี่ฝรั่งครับ
ฝรั่ง
ผมก็ตอนกิ่งเลยครับได้ลูกแล้ว
มันอยู่ตามเราอ่ะบุญมี
ไฮ
เฮ้ย หาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มุก
ไฮ
มุกนี้ เพิ่งเล่นไปแล้วคลิปที่ผ่านมา อันนี้ผักหวานป่าครับ ฝรั่งต้นนี้ก็ได้จากต้นแม่มันเนี่ยครับ ผมมีฝรั่งแค่หนึ่งต้น แล้วก็ขยายพันธุ์มา อันนี้พื้นที่หน้าบ้านเล็กๆนิดเดียว แต่ถัดไปฟับ อันนี้หน้าบ้านคนอื่น อันนี้หน้าบ้านคนอื่นบ้างครับ แต่ผมเอาต้นไม้มาวางไว้ อันนี้ลูกอะไรคะ ต้นอะไร
ต้น
ต้นอะไรคะ
ลูกมะปรางอะ
ไม่ใช่ค่ะ
มะมุดดอก
ละมุด ละมุดค่ะ
เห็นเห็นลูกมังมุดอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ ลูกละมุด
ไม่ใช่มะมุดละละมุด
อันนี้ก็ตอนกิ่งไว้ครับ
ละมุด
อันนี้ตอนแบบใช้ขุยขุยมะพร้าว
ไม่ใช่ละมุด ลา ลออา
เหมือน
นี่ตอนแบบ
ลามุด
ใช้ดินทดลองดูครับ
ลามุด
ลามุด
อันนั้นแบบตอนน้ำ อันนี้ก็มาดูนี่ครับ
ละ
แฟบ มะเฟือง อันนี้รู้จักมะเฟืองไหมคะ เด็กๆเลย
มะเฟือง
มะเฟืองเหมือน
มะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
ใช่ค่ะ
ฟักแฟงแตงโมชาโยโหฮิว
ใช้โยโฮสามที อันนี้เราก็ขยาย ข่าเราครับ อันนี้เขาเรียกว่าข่า
อิงเอาไปทิ้งเดี๋ยวพี่เอา
คนเหนือเรียกว่าข่าหยวก ภาคกลางไม่รู้ข่าขาวอะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจครับ
แล้วป่าคะมาแล้วก็ภาษาภาษาเอิ่มไอ้นี่ภา
เยอะ ฟังเลยนะเออน้ำหนักก็หลังนะ
ภาษาเหนือภาษาอะไรเอิ่มพูด
อันนี้ต้นพะยูงครับ ต้นพะยูง ภาษาเหนือเรียกว่าบักเกเตส
บักกล้วยเตะน้าปัดปลูกต้นบักกล้วยเตะไหมคะ
อ่า
ปลูกไหมคะ
ปลูกค่ะ
บักกล้วยเตะนะคะ
ค่ะ อ่ะ ต่อมาต่อมาไล่มาเรื่อยครับ ฟับ
ไอเอ็ม
ยังมีอีก
ตึงบินมาด้วยเหมือนป่าเลยอะตรงเนี้ย
ตัวนี้เหมือนป่าเลยใช่ไหมคะ
มีที่แบบกั้นเต็มเลย
นี่ อันนี้ก็น้อยนา
ไหนน่ะ
ติดดอกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะได้ลูกไหม นี่ ต้นน้อยนา ถ่ายมุมไกลหน่อย น้อยนา รู้จักน้อยนาไหมคะ
น้อยน่ะไม่รู้จัก
น่า หนูรู้จักน้อยหน่ะ
เดี๋ยวรอมันเห็นลูกมันก่อนหนูก็จะรู้นะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ไปต่อไปค่ะ ขยับไปหน่อย
หนูเคยดูลุงช่อง
เอาเดินอ้อมไปทางนู้นนะคะ
เอ้า
นะคะหลายคลิปเลยค่ะ
ค่ะ เก่งมากค่ะ
หนูก็ดูตอนเด็กๆมะนาวแดง
อันนี้มะนาวครับ ดูลูกเบ้อเริ่มเลยครับ อยู่ข้างในเนี่ย
หน้าบ้าน
มะนาว
หน้าบ้านหนูชอบกินกินมะนาวมากเลยอะ
นี่ทูนเก้าไรเม็ด ค่ะ นี่ทูนเก้าไรเม็ดครับ
อะไรอะคะน้าปัด
มะนาวค่ะ ลูกมะนาว
หอม
อันนี้ก็มีต้น ตะลิมปิง
ปลาลิมปิงที่มันเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อยากกินตะลิมปิง
อันนี้มะกอกครับ มะกอกฝรั่งก็มีติดลูก
ลูกกอกอะ
แต่ไม่รู้
กอกน้ำ
จะโตไหม มะกอกฝรั่ง
แฮม
อันนี้มะขามเทศ
กอกน้ำเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้มะกอกฝรั่งคนละอย่างกันกับมะกอกน้ำ
อ๋อ อิงของพี่เป็นรถ
นี่สับปะรดครับ
เนี่ย
มีสองต้นสับปะรด
เว้ย
อันนี้ก
ปิดพัดลม็ยัง ยังไม่ปิด
<coughs> ม่วงสาลี
เฮ้ย ไปปิด
อ่า ไม้ดอกครับ สองต้น เราต้องปลูกไม้ดอกบ้างครับ ล่อแมลง มาให้มาผสมเกสรให้เรา อันนี้มะขามเทศ เอาไปปลูกลำปาง อันนี้มะขามหวานเพชรบูรณ์ครับ เพาะเมล็ด นี่ต้นฝรั่งครับ
เอาไฟหลัง มาแล้วค่ะ
ต้นฝรั่ง ตอนกิ่งไว้เพียบเลยครับผม
น้าปัดได้ไหลจะจับไส้เดือน มีไหมจับไส้เดือนไส้เดือน
น่าจะไม่มีนะคะ นี่ครับ โอ้ รากเพียบเลยครับตอนกิ่งไว้
แล้วก็ไม่มีไก่แล้วด้วย
ไก่ก็ไม่มีนะ ผัดเอาไว้ลำปางนะคะ
แล้วเราอ่ะ
เราก็ เอาไปขายแล้วค่ะ ไม่ใช่ขายหรอกให้คนอื่นไป ให้คนที่เลี้ยงไก่ไปค่ะ
ดันรถกัน
พอแล้วค่ะ ดันแค่นี้พอละ พอแล้วนะคะ อ่า นี่ต้นชมพู่ครับ อันนี้กิ่งแรกที่ผมตอนได้เลย แตกยอดใหม่ ช่วงนี้ฝนตกครับ นี่ครับ อันนี้ติดนี่กิ่งแล้วครับนี่ ดูรากเยอะมากครับ ผมก็ไล่ตอนเรื่อยๆครับ อันนี้ตอน ตอนแบบดิน ใช้ ใช้ดินมาตอน อันนี้ตอนน้ำ อันนี้รุ่นพี่มาตอนให้ครับ ทดลองกันไปเรื่อยๆ อันนี้ตอนแบบใช้ ขุยมะพร้าวตอน ก็ยังมีไส้เดือนยังเลี้ยงเหมือนเดิมครับ อยู่ในกระบะนี้ ในบ่อก็มีมะละกอ อันนี้พื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านครับ นั่นนะครับมะละกอลูกดกมาก ฝั่งนี้ก็มีครับมะละกอ ยันที่คนอื่นนะครับผมข้ามไปปลูก มีมะลูมมีมะละกอ ตะไคร้ตรงนี้ครับ ข่า อ่าเดี๋ยวพาไปดูปลาดุกด้วยครับ จ๋า ก็ถ่ายคลิปอยู่ ลูกเสร็จแล้วเหรอ นี่ครับ นี่บ้านพี่เขาประกาศขายอยู่ครับ ก็เลยขอใช้พื้นที่เขาไปก่อน นี่ปลาดุกครับ ทดลองเลี้ยงดูครับ แต่ก็ ไม่ประสบสำเร็จเท่าไหร่ครับมันตายเยอะครับ ดูแลยากครับถ้าเราเลี้ยงในพื้นที่จำกัดนะครับ น้ำต้องไม่เน่าเลย ต้องกลับไปเลี้ยงลูกแล้วครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนครับ มันตาบ๊ายบายลูก จบคลิปแล้วครับสวัสดีครับ